หลวงพ่อนกวัดสังกะสี ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อปานวัดบางเฮีย เสกเสือกระโดดออกจากบาตร หลวงพ่อนกวัดสังกะสี ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พศ สองสามเก้าสอง ปีละกา ตรงกับวันเสาร์ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือนสอง บ้านเกิดอยู่ที่ตำบลบางกระเจ้า อำเภอนครเขื่อนขันธ์ ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ พ่อของท่านชื่อว่านายนวล แม่ของท่านชื่อว่านางเคลือบ แม่ของท่านเป็นคนบางบ่อ เมื่อตอนท่านยังเด็กพ่อและแม่ได้นำท่านไปฝากเรียนหนังสือที่วัดกับพระอธิการโตวัดบางบ่อ เมื่ออายุครบ สิบห้า ปี พ่อและแม่ของท่านได้พาท่านไปบรรพชาบวชเป็นสามเณร ณ วัดกองแก้ว ตำบลบางยอ อำเภอนครเขื่อนขันธ์ จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของนายนวล โดยมีพระครูวิบูลย์ธรรมคุตเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัย หนังสือขอม หนังสือไทย จนอายุครบบวช ในขณะนั้น นายนวลพ่อของท่านได้เสียชีวิตลงแล้ว แม่ของท่านจึงได้พาท่านไปบวชพระที่บ้านคลองด่าน ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ พัทธสีมาวัดบางเฮีย ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดมงคลโคทาวาส ตำบลคลองด่าน อำเภอบางเฮีย ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อมาเป็นบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีพระครูพิพัฒน์นิโรธกิจ หรือหลวงพ่อปานวัดบางเฮีย เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ทองเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์เรือนวัดบางเฮีย เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านได้รับฉายาว่าธรรมโชติ เมื่อบวชเป็นพระแล้ว ท่านก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัย สมถวิปัสสนากรรมฐาน และพระเวทวิทยาคมต่างๆ จากหลวงพ่อปาน ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ ด้วยความที่ท่านเป็นคนที่มีสติปัญญาดี มีไหวพริบไว เฉลียวฉลาด และมีความจำที่แม่นยำ ท่านจึงศึกษาเล่าเรียนความรู้ และวิทยาคมต่างๆจนแตกฉาน หลวงพ่อนกมีความอดทนเป็นเยี่ยม พยายามฝึกฝนอบรมตนเอง ให้เกิดพลังจิตแก่กล้า และติดตามหลวงพ่อปานออกธุดงค์ไปด้วยเป็นประจำ จนเกิดความเชี่ยวชาญ และได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำคณะธุดงค์ เรื่องสมาธิเรื่องจิตนั้นท่านเคยได้รับคำยกย่องจากหลวงพ่อปานว่า พระนกนี้แม้จะเป็นพระหนุ่มแน่นบวชไม่กี่พรรษา แต่กำลังจิตกำลังใจนับว่ากล้าแข็งเหลือเกิน ภายภาคหน้าจะได้เป็นผู้นำหมู่คณะที่ดีต่อไป หลวงพ่อปานท่านได้สอนวิธีทำเขี้ยวเสือให้กับหลวงพ่อนก จนมีความชำนาญยิ่งและได้รับคำชมเชยจากหลวงพ่อปานว่า ทำได้ขลังและเหมือนท่านมากจริงๆหลวงพ่อนกท่านสามารถปลุกเสกเขี้ยวเสือให้กระโดดออกมาจากบาตรได้ เขี้ยวแกะเสือของหลวงพ่อนกจึงได้มีชื่อเสียงเลื่องลือมาก ทำให้นักสะสมเครื่องรางทุกท่านอยากได้มาไว้เป็นเจ้าของบูชาคุณแทบจะทั้งสิ้น เขี้ยวเสือของหลวงพ่อนก บางทีหลวงพ่อปานท่านก็ให้หลวงพ่อนก ท่านจารอักขระเขี้ยวเสือให้ด้วย หลวงพ่อปานท่านไว้วางใจหลวงพ่อนกเป็นอย่างมาก ยกย่องให้หลวงพ่อนกเป็นศิษย์เอกของท่านเลยทีเดียว ในบางครั้งหลวงพ่อนกก็ได้ปลีกตัวออกรุกขมูลองค์เดียวหรือไปกับหมู่คณะเพียงสองสามรูปบ้าง จนมาวันหนึ่งท่านได้เดินธุดงค์มาปักกลดอยู่ที่หมู่บ้านคลองพระยานาคราชตำบลบางพีน้อยอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ได้มีขุนสำแดงเดชา ภรรยานามว่านางนุ่ม ได้เห็นจริยะของท่านจึงมีจิตศรัทธา ถวายที่ดินให้สร้างวัด แล้วนิมนต์หลวงพ่อนกให้อยู่ดูแลวัดสังกะสี ซึ่งท่านเมื่อได้ปรึกษากับหลวงพ่อปานแล้ว ก็ได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดสังกะสีให้ตามคำอ้อนวอนของญาติโยม และได้มาทำนุบำรุงวัดให้เจริญรุ่งเรืองในปีพ.ศ. สองสี่สามศูนย์ จนถึงวันที่มรณภาพ ในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พ.ศ. สองสี่เจ็ดห้า ตรงกับแรมเจ็ดค่ำเดือนสิบปีวอก สิริรวมอายุได้ แปดสิบสามปี ปาฏิหาริย์คุณยายละไม้โดยหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม มีสติตัวเดียวสามารถทำอะไรได้ทั้งหมด คุณยายละไม้เกตแก้วเป็นคนอ่านหนังสือไม่ออกสามีเป็นทหารอากาศชื่อว่านาวาอากาศตรีวาดเกตแก้วเป็นฝ่ายการเงินของกองบินสองโคกกระเทียมลพบุรีซึ่งเป็นยุคที่นาวาอากาศเอกพิเศษจัญญาสุคนทรัพย์เป็นผู้บังคับการ คุณยายละไม้กับสามีมาเข้าวัดทำบุญที่วัดอัมพวันก็ไม่กี่ปี อาตมาก็ชี้แจงชักจูงให้คุณยายนั่งกรรมฐานเดินจงกรมขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเพราะว่าคุณว่าสามีแล้วแต่คุณยาย พอลงมือปฏิบัติก็ทำไม่ได้ขวาเป็นซ้ายซ้ายเป็นขวาพองหนอยุบหนอก็กำหนดไม่ได้ อาตมาก็มานั่งคิดหาอุบายที่จะสงเคราะห์คุณยายให้ทำให้ได้ สงสารคนประเภทนี้อยากจะทำนักแต่ก็ทำไม่ได้เดินจงกรมก็เซ วันหนึ่งแกก็มาที่วัดถามว่า หลวงพ่อมีคาถาไหมฉันทำกรรมฐานไม่ได้แน่อยากจะสวดมนต์ อาตมาก็เลยบอกว่าโยมจะท่องได้หรือหนังสือก็อ่านไม่ออก แกก็บอกว่าฉันจะให้ลูกสอน อาตมานึกได้ข้อหนึ่งต้องให้คุณยายสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเพื่อเป็นอุบายนักเข้าคุณยายละไม้ท่องได้ ลูกสอนวันละตัวสองตัวท่องได้หมดก็สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพาหุงมหากา พอจบแล้วหันมาเอาพุทธคุณอย่างเดียวให้สวดเท่าอายุเกินกว่าหนึ่งเกิดยึดมั่นสติดีก็สวดหนักเข้าทุกวันทุกวันจนสบายใจ ญาณวิถีเข้าสู่สติสัมปชัญญะ สติมามันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติของแกอีก ก็ทำให้เกิดสติดีขึ้น พอสติดีขึ้นแกก็มาเล่าอะไรแปลกๆให้ฟังบอกว่าฉันสวดได้หมดแล้วแล้วมันก็คล่องแคล่วในใจพอให้เดินจงกรมก็เดินได้เพราะสติดี บอกว่าพองหนอยุบหนอได้ไหมก็กำหนดได้อีกเหมือนกันและคล่องได้จากสวดมนต์อันนี้เป็นไปได้เหมือนกัน แล้ววันหนึ่งมาถามอาตมาว่าหลวงพ่อทำอย่างไรจึงรู้ทางในสามีโกหกบ้างอยากจะจับนัก หลวงพ่อบอกว่ามีสติดีทำอย่างไร อาตมาก็ใช้อุบายจะบอกตามตรงไม่ได้เธออยากนั่งทางไหนให้รู้ว่าสามีซื่อสัตย์ต่อฉันไหม มันสังหรณ์ในใจแล้วว่าสามีไม่ซื่อตรงต่อภรรยา อาตมาก็บอกว่าสวดใหญ่เลยสวดให้ได้หนึ่งร้อยแปดจบ สวดแล้วนั่งสมาธิพองหนอยุบหนอก็พอไปได้ พอสวดและนั่งสมาธิแบบนี้จิตก็เข้าสู่สภาวะสติดีนั่นเอง ไม่ใช่สวดพุทธคุณแล้วก็ขลังเสกอะไรได้ต่อมาวันหนึ่งนาวาตรีวาดผู้สามีก็บอกภรรยาว่าจะไปเก็บค่าเช่านาที่ทางเหนือแล้วก็หายไป สามถึงสี่ วัน คุณนายมาที่นี่ถามว่าหลวงพ่อบอกสิว่าจะให้ทำอย่างไร ก็เลยบอกว่าสวดมนต์เข้าแล้วนั่งสมาธิก็เกิดขลังสติเป็นตัวบอกไม่ใช่ตาทิพย์ไปเห็นที่ไหนหรอก คุณยายละไม้ก็เริ่มเข้านั่งสวดที่ห้องพระทีแรกก็สวดเท่าอายุอายุห้าสิบกว่าไปแล้วอาตมาก็บอกว่าโยมเอาอย่างนี้สิมีไม้ขีดไหมเอาไม้ขีดมานั่งนับเข้าอายุเท่าไหร่ อายุห้าสิบห้าก็สวดห้าสิบหก ถ้าอายุห้าสิบแปดก็สวดห้าสิบเก้าจบ แต่ให้สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพาหุงมหากาให้จบก่อน แกก็ยึดมั่นอยู่ในการสวดอย่างนี้ว่าเป็นไปได้แน่ ต่อไปนี้แกก็จะไม่ใช้ไม้ขีดแกก็นึกในใจก็ว่าได้ครบเลย ว่าได้คล่องแคล่วว่องไวและเดินจงกรมได้เองไม่ต้องสอนเลย ตอนเราสอนทำไม่ได้สติไม่ดี ถ้าสติดีแล้วเดินได้เองโดยอัตโนมัติในที่สุดแกก็เล่าว่าวันนั้นสวดมนต์ดึกและนั่งสมาธิหน้าพระแล้วก็นึกในใจถามเองตอบเองถามว่านายวาดเขาไปไหนเขาไปจริงไหม สติบอกว่าไปที่ไหนเล่ามาที่ท่าวุ้งเอาเงินให้ผู้หญิงไปสองร้อยบาทแล้วกินข้าวบ้านโน้นบ้านนี้ สติบอกเป็นช่องไป พอตอนเช้านาวาตรีมาแล้วจะรีบไปทำงานพอแต่งตัวเสร็จคุณยายละไม้บอกว่านี่คุณมานี่เดี๋ยว ไปไหนมาเมื่อวาน คุณยายก็เริ่มออกแขกเลยนี่เมื่อวานนี้กินข้าวบ้านโน้นใช่ไหมแล้วคุณก็เอาสตังค์ไปให้นางนั่นด้วยใช่ไหม คุณว่าสามีก็นึกอยู่ในใจต้องไปต่อว่าหลวงพ่อวัดอัมพวันเป็นหมอดูให้ภรรยาจึงบอกได้อย่างนี้ สติที่มันบอกเหตุการณ์ชนิดนี้เรียกว่าปัญญา นี่มันเกิดทั้งทางโลกทางธรรมมาควบคู่กันไป คุณยายละไม้โดยที่ไม่รู้หนังสือโดยที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วก็จริงด้วย พอตอนเย็นนาวาตรีวาดขับรถมาต่อว่าอาตมาใหญ่บอกว่าหลวงพ่อไปบอกอะไรกับแม่บ้านผมว่าผมไปบ้านโน้นบ้านนี้เอาสตางค์ไปให้เขา ผมสงสัยหลวงพ่อแน่นอน อาตมาก็เลยบอกว่ายังไม่เจอกันเลยไม่ได้บอกแน่นอน เขาก็เชื่ออาตมาเพราะไม่เคยโกหกใครแล้วเขาก็กลับไป แล้วก็คิดว่าภรรยาเราไปให้เจ้าเข้าทรงที่ไหนถึงได้รู้เหตุการณ์ได้ชัดเจนอย่างตาเห็น อีกวันนึงก็บอกกับคุณยายว่าผมจะไปเก็บค่าเช่านาคุณยายก็บอกว่าตามสบายแล้วเอาเงินมาให้ได้ปรากฏว่าก็ไม่ได้ไปอีก ตอนแรกก็ตั้งใจจะไปเก็บค่าเช่านาแต่ทีนี้พอมาถึงท่าวุ้งก็บอกว่าข้าวยังไม่ได้ตวงไปก็เสียเวลาเลยไปกินข้าวบ้านเก่าอีกเอาเงินไปให้ผู้หญิงอีกเป็นแม่ไม้ แม่ละไม้ก็นั่งสมาธิพอนั่งสมาธิเสร็จแล้วก็ถามหน่อยเถอะสติเอ๋ยนายวาดเขาไปไหนไปบ้านเก่าอีกแล้วสติบอกอย่างนั้น แม่ละไม้รู้หมด พอกลับมายังไม่ทันขึ้นบันไดยังไม่ทันจะแต่งตัวไปทำงาน นี่คุณเอาเงินไปให้เขาอีกแล้วใช่ไหม สามีบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันผมไปทำงานก่อนพอกลับมาแล้วอารมณ์ดีแล้วค่อยคุยกัน ถามจริงๆเถอะคุณรู้ได้ยังไง คุณยายละไม้ด่าเก่งแต่พอเจริญสติแล้วไม่ด่าไม่ว่า แต่พูดในแต่ละคำให้เจ็บในทรวงให้สามีกลับไปคิดได้เอง บอกว่าพุทธคุณรู้ว่าคุณไปกินข้าวบ้านใครเอาสตางค์ไปให้แม่ไม้ชอบเขาหรือไงจะได้ยกให้เลยดิฉันก็ไม่อยากได้แล้ว นาวาตรีก็เลยซึ้งใจว่าอำนาจธรรมะสามารถรู้ได้ละเอียดอย่างนี้ละหนอ เลยทำให้นาวาตรีละได้ทันทีไม่ไปบ้านผู้หญิงคนนั้นอีกต่อไป นี่สมาธิเป็นประโยชน์ไม่ใช่นั่งไปนิพพานแค่นี้ก็ใช้ได้ คุณยายละไม้ก็เลยเลิกเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวก็เลิกหมด ตอนนี้ก็เลยแนะแนวให้ลูกหมดทุกคนว่าคนนั้นคนนี้จะเป็นอะไรในอนาคต สามีไม่ได้จัดสติตัวนี้เป็นผู้จัดและเดี๋ยวนี้ลูกมีหลักฐานมีงานทำทุกคน และในที่สุดนาวาตรีวาดก็ปลดเกษียณก็พากันมาที่วัดสองคนตายายมาทำบุญที่นี่อยู่ลพบุรีแสนจะไกลก็มาเรื่อยๆ เหตุที่เกิดขึ้นในเวลาการต่อมาอันนี้นาวาตรีวาดผู้เป็นสามีก็ต้องตายร่วมกับอาตมาเพราะเป็นกฏแห่งกรรมร่วมกัน แต่อาตมาไม่เป็นไรคอหักต้องหายใจทางสะดืออย่างที่ว่าพองหนอยุบหนอหายใจทางสะดือไม่ได้แน่แต่ก่อนนี้อาตมาถ้าเจริญอานาปาภาวนาพุทโธกำหนดที่จมูกของเราที่เราทำมาเป็นเวลาสิบสิบปีมันก็ตายไปแล้ว ยังมีการระบายลมได้ทางสะดือโดยกำหนดรู้เหตุการณ์ชีวิตที่อยู่ในครรภ์ของมารดาตามคำสอนพระพุทธเจ้าเรียกว่าปฏิสนธิ อันนี้เป็นหลักความจริงที่ปฏิบัติได้บางคนก็ไม่ทราบหายใจทางจมูกเสมอคนที่หายใจไม่ได้มีสี่ประเภท ดิ่งพสุธาหายใจไม่ได้จนกว่าลมจะกางมีอากาศหายใจ ดำน้ำหายใจไม่ได้ก็อยู่ในครรภ์ไม่มีการหายใจทางจมูกแต่มีการสูบลมที่เลือดเลี้ยงร่างกายทางสะดือแน่นอนพระเข้านิโรธสมาบัติเจ็ดวันเลยแต่ในระยะเจ็ดวันนี้ระบายลมได้ทางเส้นโลหิตทางขุมขนได้ทั้งหมดอันนี้มันละเอียดอ่อน สำหรับโยมหายใจไม่ใช่หยุดหายใจเลยหัวใจไม่สูบโลหิตตาย นี่เรื่องสมาบัตินี้หัวใจยังสูบฉีดโลหิตอยู่แน่นอน บางคนรู้ไม่จริงในหลักนี้เช่นบอกว่าไม่หายใจเฉยๆแต่ไม่หายใจทางจมูกมันมีวิธีการที่พิสูจน์ได้จากสติปัฏฐานสี่ได้แน่ชัดมากจากการขอให้ทำได้ให้ถึงขั้นตอนของมัน นี่กลับย้อนมาถึงคุณยายละไม้สามีก็สามารถจัดระบบชีวิตของลูกได้คุณยายละไม้เป็นผู้จัดเจริญสติปัฏฐานสี่ลูกคนนี้สั่งให้เข้าทำงานลูกคนนั้นก็ส่งเรียนไปแล้วก็ได้หลักฐานมาตามจริงของคุณยายละไม้ทุกประการ โดยไม่มีความรู้อะไรเลยอ่านหนังสือก็ไม่ออกสามีเลยก็คอยตามภรรยาว่าอย่างไรก็ว่าอย่างนั้นก็เลยเลิกเกเรหมดเลย อันนี้ก็เป็นทางปัญญาสำหรับทุกๆครอบครัว สามารถจะรู้ทั่วได้โดยใช้สติ การเจริญพุทธคุณการสวดมนต์ไหว้พระเป็นภาวนาเบื้องต้นสามารถให้เรามีสติ อันธพาลรับจ้างลองดีหลวงพ่อโอภาสี ในขณะนั้นมีเจ้าของสวนได้ถวายที่ดินโดยรอบสถานที่ที่ท่านปักกฎทำเป็นสำนักสงฆ์ ซึ่งปัจจุบันได้ยกฐานะเป็นวัดโอภาสี ตอนนั้นชาวสวนแบ่งออกเป็นสองพวก พวกหนึ่งบอกว่าหลวงพ่อโอภาสีทำให้สวนของพวกเขาอยู่ในอันตราย หากกองไฟที่หลวงพ่อโอภาสีเผาสมบัติลุกลามไหม้สวนจนวอดวายเป็นขนาดนายตีอันธพาลรับจ้างเป็นรายแรกที่มาลองดีกับหลวงพ่อโอภาสี นายตีเล่าว่าได้รับค่าจ้างจากเจ้าของสวนที่ไม่พอใจหลวงพ่อโอภาสี ว่าจ้างให้ทำอย่างไรก็ได้เพื่อให้หลวงพ่อโอภาสีถอนกลดออกไปจากพื้นที่เสีย คืนแรกนายตีได้เก็บก้อนหินขนาดเหมาะมือเอามาใส่ถุงปุ๋ยจากนั้นก็เอามาซ่อนไว้ไม่ไกลจากกฎที่หลวงพ่อปักไว้ พอได้โอกาสเหมาะหลวงพ่อโอภาสีอยู่เพียงลำพังก็ใช้ก้อนหินขว้างปากฎของหลวงพ่อ ถูกบ้างไม่ถูกบ้างก้อนที่ถูกก็ปรากฏสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นแก่ตาตนคือพอก้อนหินกระทบหลังคากลดก็เกิดกระเด้งกลับมาอย่างแรง ทีแรกก็เฉียดตัวนายตี นายตีจึงคำรามในใจว่าแน่นักเหรอ คราวนี้แหละจะเขวี้ยงให้ผ่านประตูกฎที่เปิดไว้ให้ถูกตัวหลวงพ่อเลยทีเดียว ให้มันรู้กันไปว่าจะแน่สักแค่ไหน พอผมขว้างก้อนหินเข้าไปตรงจุดที่ผมกะไว้ก้อนหินก็กระเด็นย้อนกลับมาด้านบนหล่นลงมากลางกระบาลของผมพอดีหัวแตกเลือดไหลโกรกจนผมต้องวิ่งเข้าไปโรงพยาบาลให้หมอเย็บถึงสิบเข็ม ไม่อาจไปรบกวนหลวงพ่อได้อีก พอแผลหายผมจึงไปกราบเท้าท่านไปสารภาพให้ท่านอโหสิให้แก่ผม ท่านยิ้มและพูดกับผมว่า อาตมาไม่ได้คิดร้ายกับใครไม่พยาบาทใคร กรรมของโยมตั้งหากที่มันย้อนกลับไปทำร้ายโยมทางด้านนายโสมผู้ว่าจ้างนายตีให้เอาก้อนหินไปขว้างใส่กฎของหลวงพ่อโอภาสี แต่นายตีกลับกลายไปเป็นศิษย์อุปถากของหลวงพ่อแทนจึงเกิดความเครียดแค้นมากคืนนั้นกินเหล้าย้อมใจจนได้ที่แล้วก็เอาปืนพกเหน็บเอวแอบเข้ามาที่ใกล้ๆกับกฎของหลวงพ่อโอภาสี ชักปืนขึ้นมาหันปากกระบอกปืนขึ้นฟ้าแล้วตะโกนร้องว่า ไปให้พ้นโวยไปเผาของที่อื่นหากยังอยู่ที่นี่ชาวบ้านเขาจะเดือดร้อน จากนั้นก็รัวกระสุนเข้าใส่กรดจนหมดลูกโม่ สะใจแล้วก็เดินทางกลับบ้าน นายโสมเล่าว่าเช้ามืดวันรุ่งขึ้นมีตำรวจจากกองปราบมาล้อมบ้านผมเอาหมายค้นมาด้วย มาค้นบ้านและยึดปืนที่ผมเอาไปยิงขู่หลวงพ่อโอภาสีเมื่อคืนก่อน โดยระบุว่าจะเอาไปตรวจพิสูจน์ว่าเป็นปืนกระบอกเดียวกันกับที่ก่อคดีฆ่านายสุชาติเจ้าของสวนย่านเดียวกันกับผมหรือไม่ แต่ผมไม่ได้เป็นคนทำ กว่าเรื่องจะเรียบร้อยนายโสมต้องถูกนำตัวไปสอบสวนแล้วสอบสวนอีกเสียเงินเสียทองจ้างทนายมาสู้ความจนหมดเงินไปมากมาย ที่สุดก็ต้องมากราบหลวงพ่อโอภาสีเพื่อขอให้ท่านช่วย โดยสารภาพผิดว่าเคยเอาปืนมายิงขู่หลวงพ่อตอนกลางคืนหลวงพ่อโอภาสีท่านก็อโหสิและพรมน้ำมนต์ให้ ในที่สุดนายโสมก็พ้นผิดและได้กลายมาเป็นศิษย์ของหลวงพ่อโอภาสีเช่นกัน หลวงพ่อโอภาสีและหลวงพ่อบ่าวเอิงตอนเดินทางไปอินเดีย หลวงพ่อโอภาสีได้ล้วงลงไปในย่ามแล้วหยิบเหรียญบาทสมัยรัชกาลที่ห้าออกมาแจกจ่ายไปเรื่อยๆ ศิษย์ต่างก็ใจคอไม่ดีเพราะกลัวว่าหลวงพ่อจะมีเงินแจกไม่พอเพียงกับคนที่มาขอ เนื่องจากหลวงพ่อไม่เคยให้ศิษย์คนไหนไปหาเหรียญนั้นมาให้แม้แต่เหรียญเดียว ไม่มีใครทราบว่าหลวงพ่อเอาเหรียญบาทลอห้าซึ่งเป็นของแท้ของเก่าจริงๆมีคนนำไปพิสูจน์แล้วในภายหลังว่าเอามาจากไหนแต่การกลับปรากฏว่าหลวงพ่อโอภาสีควักเงินออกมาจากย่ามแจกอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายจนถึงปลายทางจังหวัดนครศรีธรรมราชคำนวณแล้วหลวงพ่อแจกไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเหรียญ เมื่อหลวงพ่อได้เยี่ยมเยือนชาวปากพนังและญาติโยมที่มาแสดงมุทิตาจิตพอสมควรแก่เวลาแล้วก็เดินทางกลับนครศรีธรรมราชด้วยเรือ เมื่อเรือจะออกจากท่านั้นผู้คนแห่แหนกันมาขอของดีจากท่าน แต่หลวงพ่อไม่มีให้เพราะมีคนมาขอกันเป็นพันคนในที่สุดหลวงพ่อก็ประกาศว่าขอให้เตรียมตัวรับของแจกไม่ต้องขึ้นมาข้างบนเรือขอให้อยู่ที่ท่าเรือพอเรือติดเครื่องหลวงพ่อก็เดินมายืนที่หัวเรือพนมมือแหงนหน้าขึ้นไปบนฟ้าปากพึมพำพึมพำอยู่ครู่หนึ่งท้องฟ้าอันแจ่มใสก็ผันแปรเปลี่ยนเป็นมืดครึ้มพายุพัดกระหน่ำจนผู้คนที่ยืนอยู่เสื้อผ้าปลิวผมปลิวแทบจะยืนอยู่ไม่ได้ ทันใดนั้นฝนก็ตกลงมาอย่างหนักโดยไม่มีเค้ามาก่อนเป็นที่ช่ำชื่นใจของทุกคนที่รอรับของแจกจากหลวงพ่อบนท่าเรือ ทุกคนต่างพนมมือขึ้นโดยพร้อมเพรียงกันต่างอธิษฐานขอพรจากฟ้าที่เทวดาเป็นผู้พรหมเพราะต่างเชื่อว่าหลวงพ่อเรียกฝนมาพรมให้แทนน้ำมนต์นั่นเอง พอเรือแล่นออกจากท่าไปจนลับสายตาแล้วฝนก็หยุดตกท้องฟ้าแจ่มใสขึ้นมาทันที หลวงพ่อโอภาสีได้จากปากพนังไปแล้ว นับเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่หลวงพ่อกลับมาถิ่นเกิดของท่านหลังจากที่ได้จากบ้านเกิดไปศึกษาพระปริยัติธรรมที่กรุงเทพเพราะท่านได้มรณภาพเสียก่อนที่จะมีโอกาสหวนกลับคืนมาบ้านเกิดเป็นครั้งที่สอง พุทธสมาคมแห่งประเทศอินเดียได้ทำจดหมายนิมนต์หลวงพ่อไปนมัสการสังเวชนียสถานและให้ญาติโยมได้นมัสการอย่างใกล้ชิด หลวงพ่อรับจดหมายมาอ่านในจดหมายแจ้งกำหนดการให้หลวงพ่อไปถึงอินเดียวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองสี่เก้าแปด แต่หลวงพ่อได้ให้สิทธิ์ตอบจดหมายไปว่าขอเลื่อนไปวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองสี่เก้าแปด จะสะดวกกว่าจึงมีการเปลี่ยนกำหนดการที่กำหนดไว้เดิมออกไปการไปอินเดียคราวนี้ท่านบ่าวเอิงได้ขอเดินทางร่วมกับหลวงพ่อโอภาสีโดยไปเรียนให้ทราบถึงสำนักสงฆ์บางมด แต่หลวงพ่อโอภาสีกลับตอบว่าไม่ได้หรอกคุณไปคราวนี้อาตมาไปแบบพิสดารไม่มีพาสปอร์ตไม่มีใครไปด้วยได้เลยสักคน อีกอย่างหนึ่งคุณมีธุระมากไปไม่ได้จะห่วงหน้าพะวงหลังต่างๆท่านบ่าวเอิงได้กล่าวกับศิษย์ใกล้ชิดว่าอาตมาสงสัยอยู่แล้วว่าจะต้องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแน่นอนแต่ไม่กล้าซักถามท่านเกรงบารมีท่านจริงๆไม่งั้นคงถามให้รู้เรื่องไปเลย วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองสี่เก้าแปด ที่ประเทศอินเดียนายกพุทธสมาคมแห่งประเทศอินเดียกำลังพักผ่อนอิริยาบถในบ้าน พลันที่ผนังห้องเบื้องหน้าก็ปรากฏกลุ่มควันจางๆพวยพุ่งขึ้นและจับกลุ่มหนาขึ้น ภายในกลุ่มควันนั้นปรากฏใบหน้าของหลวงพ่อโอภาสีขึ้น ใบหน้าของท่านดูแจ่มใสมีรัศมีกระจายออกมาอย่างสวยงามท่านยิ้มให้มิสเตอร์เอิร์ธอย่างเมตตาพลันกลุ่มควันและภาพของหลวงโอภาสีก็มลายหายไปทันที มิสเตอร์เอิร์ธซึ่งเคยได้ข่าวว่าหลวงพ่อโอภาสีจะมาอินเดียแบบพิสดารจากคำบอกเล่าจากท่านบ่าวเอิงก็รู้สึกว่าน่าจะมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นแน่ๆ ครั้นตอนสายหน่อยกำลังจะออกจากบ้านคนรับใช้ก็เข้ามาเรียนให้ทราบว่า มีนักบวชในศาสนาพุทธมาคอยพบอยู่ที่ห้องรับแขกมิสเตอร์เอิร์ธจึงรีบออกไปดูในห้องรับแขกนั้นเองหลวงพ่อโอภาสีนั่งคอยมิสเตอร์เอิร์ธเข้าไปกราบแทบเท้าท่านด้วยความเคารพทำไมหลวงพ่อไม่บอกล่วงหน้าถึงเวลาที่จะมาจะได้เอารถไปรับจากสนามบิน หลวงพ่อเดินทางมาที่บ้านผมลำบากมากไหมหลวงพ่อจึงตอบว่าไม่ลำบากเลยสบายมากฉันมาตามคำพูดของฉันให้คุณได้ประจักษ์ว่าคำพูดของโอภาสีเชื่อถือได้ฉันลองบอกว่าจะมาแล้วแล้วก็อะไรก็ห้ามกันไม่ได้ฉันมาแล้วละเธอสบายใจได้ มิสเตอร์เอิร์ธจึงให้นำน้ำชามาต้อนรับหลวงพ่อโอภาสีและขอตัวไปเตรียมตัวจะเอารถพาหลวงพ่อโอภาสีไปเที่ยวดูภายในเมืองแต่หลวงพ่อโอภาสีได้กล่าวเป็นคำสุดท้ายว่าไม่ต้องวุ่นวายหรอกคุณฉันเพียงแต่มาให้เห็นเท่านั้นไม่ต้องวุ่นวาย มิสเตอร์เอิร์ธหายไปเพียงสิบนาทีก็พร้อมจะนิมนต์หลวงพ่อขึ้นรถ แต่พอมาถึงห้องรับแขกร่างของหลวงพ่อโอภาสีก็ไม่มีอยู่แล้ว จึงออกไปดูหน้าบ้านก็ไม่พบอีกจึงเรียกคนรับใช้มาสอบถาม คนรับใช้ก็บอกว่านั่งมองดูอยู่หน้าบ้านเป็นเวลานานแล้วไม่เห็นมีพระออกมาเลย มิสเตอร์เอิร์ธรู้สึกใจหายวาบไม่ยอมออกจากบ้านเพราะเกรงว่าหลวงพ่ออาจจะมาเตือนอันตราย แต่แล้วในตอนบ่ายสามโมงโทรเลขด่วนก็มาถึงมิสเตอร์เอิร์ธ พอฉีกโทรเลขออกอ่านมิสเตอร์เอิร์ธก็เข่าอ่อนทรุดลงอย่างหมดแรง ข้อความในโทรเลขมีใจความว่า หลวงพ่อโอภาสีมรณภาพเวลา เจ็ดจุดสามศูนย์ น วันที่สามสิบเอ็ดกำหนดการงดทั้งหมด หลวงพ่อโอภาสีมรณภาพตอนเจ็ดโมงเช้าแล้วภาพในกลุ่มควันนั้นมันเป็นอะไรกันแน่ มิสเตอร์เอิร์ธเหมือนถูกทุบหัวด้วยตะลุมพุก แล้วหลวงพ่อโอภาสีที่ได้คุยกันอยู่เมื่อครู่มาได้อย่างไรกันนอกจากจะเป็นกายทิพย์ของหลวงพ่อ มิสเตอร์เอิร์ธรีบจองเที่ยวบินที่ด่วนที่สุดเดินทางมาบางมดทันที เมื่อมาถึงก็ได้พบศพของหลวงพ่อโอภาสีนอนมรณภาพมีมุ้งกลางไว้เหมือนคนนอนหลับร่างกายไม่แข็งแต่นิ่มเหมือนคนนอนหลับทั่วไปเรื่องราวของหลวงพ่อที่ไปปรากฏร่างถึงอินเดียจึงปรากฏขึ้นจากปากของมิสเตอร์เอิร์ธเสียงร่ำไห้ของศิษย์จึงดังระงมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ทุกวันนี้ศพของหลวงพ่อโอภาสีก็ยังไม่ได้เผา ตั้งไว้ที่วัดโอภาสีบางมดและสรีระของท่านไม่เน่าเปื่อยแต่กลับแข็งเป็นหินโดยตลอดทั้งล่างสมกับเป็นพระผู้อุดมด้วยศีลจารวัดผู้มาจากต่างมิติ สวมร่างของพระมหาชวนซึ่งสิ้นบุญมรณภาพในช่วงแห่งความตายที่วัดบวรนิเวศวิหาร